ครับมาเย็บตรงมุมผ้านะครับที่เรา จะเย็บด้วยกันทั้งสองข้างนะครับทั้งสองข้าง
ข้างเลยนะ
เย็บเก็บละเอียดให้เรียบร้อยครับนะครับช่องประมาณ1 นิ้วนะครับ ถ้าเย็บปิดให้เรียบ ถูกต้องครับถูกต้องครับ ถูกต้องครับผม
วันนี้ก็เป็นโครงการที่ทางจังหวัดสมุทรสงครามนะครับได้ร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับรวมไปจนถึงทางคณะสงฆ์จังหวัดสมุทรสงครามนะครับได้จัดให้มีการฝึกการทำหน้ากากอนามัยโดยใช้ผ้านะครับเศษผ้าวัสดุที่มีอยู่ทุกบ้านอยู่แล้วนะครับมาทำเพื่อที่จะร่วมกันป้องกัน ไวรัสโคโรนานะครับหรือโควิด -19 เนี่ยไปพร้อมๆกันนะครับทุกชุมชนทุกหมู่บ้านของจังหวัดสมุทรสงครามครับ
ทำไมต้องให้พระมาฝึกเย็บครับ
อันนี้ก็เกิดแนวความคิดขึ้นมาว่าถ้าหากว่ารอให้หน่วยงานทางราชการหน่วยงานต่างๆมาทำเพื่อที่จะให้ครอบคลุมครบประชากรทุกคนของจังหวัดเนี่ยน่าจะใช้เวลาค่อนข้างมากแต่ถ้าหากว่าทุกองค์กรทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสตรีกลุ่มแม่บ้านเยาวชนนะครับรวมถึงทางสงฆ์นะครับได้มาร่วมกันทำมันก็จะทำให้การแจกจ่าย เสร็จได้เร็วขึ้นนะครับเพราะว่าแท้ที่จริงแล้วการทำหน้ากากอนามัยด้วยผ้าเนี่ยไม่ได้ทำยากเลยนะครับถ้าคนที่ฝึกทำใหม่ๆเนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงต่อชิ้นแต่ว่าถ้ามีความชำนาญมากขึ้นเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยทำได้ไม่น้อยกว่า10ชิ้นแน่นอนครับเมื่อสักครู่เนี่ยผมได้ลองทำก็ใช้เวลาประมาณสัก20นาทีก็เสร็จ1ชิ้นด้วยความที่ยังไม่ชำนาญครับ
เห็นว่าท่านนั่งทำเมื่อกี้ท่านเย็บผ้าเป็นเหรอครับเย็บไปต่างเป็นยังไง
ที่บ้านผมเนี่ยแม่ผมเป็นช่างเย็บผ้าเด็กๆเนี่ยผมก็ช่วยแม่สอยขากางเกงสอยตรงต่างๆนะครับแล้วก็ตอนสมัยชั้นประถม4ประถม5เนี่ยผมรับจ้างปักไอ้เครื่องหมายโรงเรียนที่หน้าอกเนี่ยนะครับใช้สะดึงแล้วก็รับจ้างปักตัวละ5บาท10บาทเพราะนั้นผมก็จะเป็นคนที่ สามารถที่จะใช้งานได้เรื่องเย็บผ้าจากเย็บผ้าก็เคยเย็บครับ
แล้วท่านมองเห็นแล้ว
มองเห็นครับเมื่อสักครู่นี้อาจารย์คนสอนนี่ช่วยสนได้ให้ครับ <laughs> ครับ